กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ ซึ่งในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมการแสดงสินค้าฮาลาลและการประชุมวิชาการนานาชาติ วิทยาศาสตร์ฮาลาล อุตสาหกรรม และธุรกิจที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ งานประชุมวิชาการนานาชาติวิทยาศาสตร์ฮาลาล อุตสาหกรรมและธุรกิจ ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จัดขึ้น ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองศรีราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีบรรดาผู้ประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิมาเลเซีย อินโดนีเซีย นำสินค้า ทั้งอาหาร เครื่องนุ่งห่ม เฟอร์นิเจอร์ เครื่องอุปโภคและบริโภค ซึ่งล้วนแต่เป็นสินค้าที่ผ่านการรับรองเครื่องหมายฮาลาลมาจัดจำหน่ายกว่า สองร้อย ร้านค่ะ
วัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะใช้เป็นเวที ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนทางวิชาการนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลเราจำเราเราประสงค์ที่จะนำเอาวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีฮาลาลเนี่ยเข้าไปสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรม จากนั้นเนี่ยผลักดันอุตสาหกรรมเข้าไปสู่การเป็นธุรกิจนะครับ ซึ่งขณะนี้ในส่วนของอินโดนีเซียมาเลเซียไทยแลนด์เนี่ยนะฮะ ศักยภาพในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของอาหารฮาลาลเนี่ยเราแทบจะเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามโลกเขากำลังคุยกันในเรื่องของอาหารปลอดภัย นะฮะตรงนี้นี่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนำมาประยุกต์ใช้แต่ว่าการประยุกต์ใช้มันจำเป็นที่จะต้องดูแลทั้งระบบ เรื่องของกระบวนการผลิตอย่างเดียวกระบวนการแลบห้องปฏิบัติการอย่างเดียวไม่พอจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของระบบ ไอ ซี ที เพราะว่ามันจะเป็นโลกใหม่ ตรงนี้วันนี้เนี่ยครั้งนี้ เราจะนำเสนอในเรื่องของ ไอ ซี ที นะฮะเพื่อที่จะทำให้ โลกได้เห็นนะครับว่าขณะนี้ศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยพร้อมแล้วในการที่จะเข้าไปแข่งขัน นะอันนี้อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของเรา
ก็คือแล้วแต่พื้นที่ครับผมผมจะไปแล้วแต่
เช่นที่บูธของกลุ่มน้ำพริกคุณศักดิ์จากจังหวัดภาคใต้ที่มีการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านทำผลิตภัณฑ์ทั้งน้ำพริกนานาชนิด
ต้นของน้ำตาลโตนดนะ เลยครับ ซึมเข้าไปในตัวกุ้งเก็บรักษาจะได้นานกว่า
และข้าวยำสำเร็จรูปที่ผ่านการรับรองเครื่องหมายฮาลาลและการคิดค้นกรรมวิธีที่ให้สามารถเก็บรักษาคุณภาพของอาหารไว้ได้นาน
สำเร็จรูปคุณแค่
ภายในบรรจุน้ำบูดูปลาป่น
มีข้าว แล้วก็คือมีส่วนนี้แล้วก็คือผักที่คุณชอบ
มะพร้าวคั่ว พริกป่น
อะไรก็ได้
ครบสูตรข้าวยำ
คุณสามารถเอาไปทำหนมน้ำขลุกขลิกได้เอาไปทำเป็นปลาน้ำได้
เพียงแต่เติมผักสดเป็นเครื่องเคียงตามความชอบใจ
โดยที่คุณไม่แต่ว่าคุณจะเอาไปคลุกกับข้าวได้เลย
รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ ก็สามารถปรุงเป็นข้าวยำจานอร่อยพร้อมรับประทานได้ไม่ยากค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อปลา ปลาเป็นมือปลา
ซึ่งนับเป็นกลยุทธ์ที่สามารถหาช่องทางในการสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีทีเดียว
ลักษณะพิเศษของเราก็คือ ก็จะเหมือนกับข้าวยำทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะมีพวกเครื่องของข้าวยำเนี่ยอยู่ครบด้านในนี้ก็จะมีพริกนะครับมะพร้าวคั่ว แล้วก็ประเภทเป็นปลาป่นหรือกุ้งแห้งป่น ครับผม แล้วก็ ด้านในจะมีน้ำบูดูอยู่ครับ น้ำบูดูนี้ก็คือจะเป็นสูตรพิเศษของเขา
อันนี้มันจะไม่เหมือนตรงที่เขาขายตามตามร้านอะไรเงี้ยตรงนี้เรามันเป็นยังไงอะคะ
เป็นการเคี่ยว ก็คือของเรานี่จะผ่าน คือส่วนหนึ่งก็คือจะผ่าน ผ่านเครื่องหมายฮาลาลนะฮะ แล้วก็อย. แล้วก็การพาสเจอร์ไรซ์ของเราก็ทำอย่างดี คือจะมีโรงเรือนการทำค่อนข้าง ได้มาตรฐานนะครับ ครับผม
ส่วนบูธของบริษัท Health Food ที่ในวันนี้นำเอาสินค้าแปรรูปจากไก่หลากหลายชนิดมาจัดจำหน่าย ทั้งไส้กรอก ลูกชิ้น โบโลน่า เนื้อไก่พร้อมปรุง ซึ่งทั้งหมดล้วนได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าฮาลาล ทั้งจากในประเทศไทยและประเทศมาเลเซียค่ะ ซึ่งนับเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าเป็นสินค้าที่ผ่านกรรมวิธีถูกหลักฮาลาลทุกขั้นตอน ซึ่งทำให้สินค้าเหล่านี้เป็นที่ยอมรับและส่งออกไปจำหน่ายในหลายประเทศ ทั้งมาเลเซีย ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย รวมไปถึงทวีปยุโรปอีกด้วยค่ะ
จบซื้อเศร้าจบ
วันนี้เรามีสินค้ามากมายหลายชนิดครับมาบริการที่นี่เป็นสินค้าที่ฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งเราได้รับฮาลาลจากประเทศไทยจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็จากที่ประเทศมาเลเซียนะฮะและเราเป็นหนึ่งเดียวที่ได้รับมาวันนี้นะเราภาคภูมิใจมากครับ ในกลุ่มสินค้าที่เรามาวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของลูกชิ้นไก่ไส้กรอกไก่นะไก่เชียงไก่ยอและก็อีกหมวดหนึ่งก็คือหมวดไก่ชุบแป้งทอดนะซึ่งวันนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากพ่อพี่น้องชาวมุสลิมมากครับผม
ฮาลาลเป็นภาษาอาหรับ มีความหมายทั่วไปว่าอนุมัติ เมื่อนำมาใช้ในทางศาสนา จะมีความหมายว่าสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ สำหรับอาหารฮาลาล หรือฮาราน คืออาหารที่ไม่มีสิ่งต้องห้ามตามหลักศาสนาเจือปน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อสัตว์ จะต้องผ่านกรรมวิธีการเชือดที่ถูกต้องตามแนวทางศาสนา ซึ่งผู้เชือดจะต้องเป็นมุสลิมที่เข้าใจ และรู้วิธีการเชือดแบบอิสลามอย่างแท้จริงค่ะ
คำว่าฮาลาล ก็เป็นคำที่มีอยู่ใน หลักพระคัมภีร์กุรอานว่า เป็นสิ่งที่ อัลเลาะห์ ท่านอนุญาตให้รับประทานได้ คือไม่ผิดต่อหลักศาสนาอิสลามนะครับ คำจำกัดความก็สั้นๆอย่างนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไปอ่านในรายละเอียดว่ามีสิ่งใดบ้าง ที่ ในคัมภีร์กุรอานท่าน บันทึกว่าสิ่งนั้นไม่ควรบริโภค ยกตัวอย่างเช่นเนื้อสุกร นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้จาก สัตว์ ต้องผ่านการเชือด ควรจะผ่านการเชือดอย่างถูกต้องตามหลัก นะฮะศาสนา เช่นสัตว์จะต้องไม่ถูกทำให้ทุรนทุราย นะครับก่อนเชือด หรือการเชือดนั้นจะต้องตัด หลอดเลือดและหลอดลมพร้อมกันเพื่อให้เพื่อให้ สิ่งมีชีวิตนั้นตายทันที นะครับนี่คือสิ่งที่ถูกบัญญัติไว้นอกจากนั้นผู้เชือดจะต้อง กล่าวคำที่ อ้างถึง พระอัลเลาะห์ด้วยนะครับ นะสิ่งเหล่าต่างเหล่านี้ ต้องถูกต้องสัตว์นั้นถึงจะเรียกว่าเชือดแบบฮาลาลถูกต้องจริงๆแล้วฮาลาลเป็นวิถีชีวิตเลย การบริโภคทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือการแต่งกาย ด้วยเครื่องนุ่งห่มจะต้องทุกอย่างจะต้องมีสภาวะฮาลาลมีสภาพฮาลาล ยกตัวอย่างเครื่องใช้ที่เป็นเครื่องหนังเนี่ย ก็ควรจะได้จากหนังสัตว์ที่ผ่านการเชือดแบบฮาลาล อันนี้ เราจะเห็นว่า เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ก็นึกไม่ถึง
ปัจจุบันอาหารฮาลาลเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะไม่ใช่เพียงแต่ชาวไทยมุสลิมที่จำเป็นต้องบริโภคอาหารฮาลาลเท่านั้น แต่ผู้ประกอบการซึ่งต้องการจะผลิตอาหารฮาลาลจำหน่ายแก่ผู้บริโภคมุสลิม ซึ่งปัจจุบันทั่วโลกมีประชากรมุสลิมมากถึงกว่า สองพัน ล้านคน การจะผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกในตลาดโลกมุสลิม การได้รับรองมาตรฐานสินค้าฮาลาลจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สามารถสร้างความเชื่อถือให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
การตรามาตรฐานฮาลาลจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ ถูกกระทำขึ้น เพื่อให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยบริโภค ได้อย่างมั่นใจ แต่อาหารเหล่านั้นเนี่ย พี่น้องมุสลิมบริโภคได้ คนอื่น ที่ไม่ใช่มุสลิมก็บริโภคได้ดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็คืออาหารที่ถูกต้องตาม สะอาดปลอดภัยนะครับไม่มีสิ่งปนเปื้อนที่เป็นอันตราย ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ช่วยควบคุม ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น
การจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติ วิทยาศาสตร์ฮาลาล อุตสาหกรรมและธุรกิจในครั้งนี้ ยังได้มีการเชิญนักวิทยาศาสตร์ นักอุตสาหกรรม นักธุรกิจฮาลาล จากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย และจีน กว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมการประชุม ซึ่งจะเป็นโอกาสอันดีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นำไปสู่การพัฒนาผู้ประกอบการให้เกิดความเข้าใจด้านการผลิต การตลาดอย่างครบวงจร สามารถกระจายสินค้าออกนอกพื้นที่ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้นำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลของไทย ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอีกด้วยค่ะ ค่ะมีสินค้ามากมายที่น่าสนใจที่สำคัญยังผ่านการรับรองคุณภาพมาตรฐานสินค้าฮาลาลอีกด้วย ซึ่งหากผลิตภัณฑ์ของคนไทยได้รับการพัฒนาต่อยอด ก็เรียกได้ว่าน่าจะสามารถเข้าสู่ตลาดโลกมุสลิมได้ไม่ยากทีเดียวค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติชมรายการเล่าเรื่องเมืองใต้ ก็สามารถเข้ามาได้ทาง เฟซบุ๊ก เล่าเรื่องเมืองใต้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ